ณภัทร วิกัยรุ่งโรจน์ครับชื่อเล่นชื่อณครับ สามมกราคมสามเจ็ดครับ ชอบกิน เค เอฟ ซี ไม่ชอบกินหอมแดงกระเทียมอะไรเงี้ยปากเหม็น ออกกำลังกายครับเล่นไปเรื่อยฮะ อืมอะไรเรียกความสามารถพิเศษบ้างวะขยายจมูกอะกระดิกจมูกอะ กลัวไม่มีเงินครับ แต่งตัวสบายๆครับเกงขาสั้นเสื้อยืดเท้าแตะครับ ลิปมัน นี่ก็มีพกมาด้วย จริงๆหมดแล้วนะนี่คือปาดของอันอื่นมาใส่ ช่วงนี้ชอบไปทะเล อ่าดรีมเวิลด์แล้วกัน ไม่ <laughs> รู้ไม่มี ช่วงนี้อินกับสเก็ตบอร์ดเพิ่งฟาดขามา อืมอืมอืมตดล่ม เลียงเฉาเว่ย พี่ว่านฮะ ซีรีส์ที่ชอบ นึกไม่ออกว่ะอาทิตย์อัสดงป่ะ <laughs> หนังที่ชอบชอบอ่า About Time Interstellar สองคนสองคมอะ แนวเพลงอะครับ ชิลๆครับป๊อปป๊อปสบายๆ จำไม่ได้อะจำชื่อเพลงไม่ได้ ของ Three Man Down อะชื่ออะไรวะ ฝนตกไหมอะฝนตกไหมอืม ได้ดูยังฮะอาทิตย์อัสดง ได้ไปดู